ล่าหุ้นซิ่ง ซื้อหุ้นวิ่งแรง ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่พี่นักลงทุนหลายคนอยากจะได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้หุ้นซิ่งนะครับ ก็หมายความว่าเราจะได้หุ้นที่ราคาของเขามีโอกาสที่จะทำกำไรสูงนั่นเอง และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ trick และเทคนิคหนึ่งนะครับในการหาหุ้นซิ่งด้วยฟังก์ชัน Volume นั่นเองนะครับ เงื่อนไขนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่พี่ๆนักลงทุนเซียนหุ้นหลายคนนะครับ ชอบใช้งานกัน แล้วก็มีความแม่นยำสูงด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เทคนิคหาหุ้นซิ่งด้วย volume นะครับหุ้นซิ่งนะครับหรือหุ้นที่ราคาของเขามีโอกาสที่จะขึ้นแรงได้ ถือว่าเป็นหุ้นที่พี่ๆหลายคนอยากที่จะหาใช่ไหมครับ แล้วเราจะหาด้วยวิธีอะไรล่ะวันนี้นะครับ ผมจะใช้ฟังก์ชัน Volume นะครับหรือฟังก์ชันที่พี่ๆหลายคนใช้งานกันอยู่นะครับ ในการช่วยดูนั่นเองนะครับ pattern นี้ไม่ยากครับและถ้าเกิดพี่ๆนะครับได้มาเข้าใจไปด้วยกันนะครับ การหาหุ้นซิ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับอ่ะนั้นเดี๋ยวเรามารู้ในส่วนของ pattern ของเขากันครับ pattern ซื้อหุ้นซิ่งของเขาอะครับก็จะแบ่งออกเป็น 4 เงื่อนไขนะครับ ทั้ง 4 เงื่อนไขนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ เงื่อนไขข้อแรกนะครับในการหาครับ volume ของเขาครับต้องเป็นลักษณะที่เป็น volume ซื้อที่มีลักษณะเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าจาก แท่งที่แล้วนั่นเอง อย่างที่ 2 ครับ ราคาปิดของเขาต้องทำ new high นะครับ 3 วันติดครับ นอกจากที่ราคาปิดของเขาต้องทำ new high 3 วันติดมาครับ ตัว volume ของเขาครับต้องลดลง 3 วันติดเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เราตีแนวต้านนะครับ จากแท่งเทียนล่าสุดนะครับ หรือแท่งเทียนที่เป็น3วันติดของเราครับ ถ้าเกิดราคาปิดของเขาในแท่งถัดไปครับ สามารถทะลุขึ้นได้พี่สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขนี้ไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ volume ซื้อนะครับต้องเพิ่มมากขึ้นหลายเท่านะครับก็ที่ผมบอกครับ สมมุติเราตีแท่งนี้ครับเป็นแท่งที่เราจะระบุว่า volume ซื้อต้องเพิ่มมากขึ้นหลายเท่า เราก็ดูในแท่งก่อนหน้าของเขาครับ จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ แท่งก่อนหน้าของเขาครับ ถึงจะเป็น volume ซื้อหรือ volume ขายเราไม่จำเป็นที่ต้องสนใจนะครับ เรามาดูในส่วนของแท่งล่าสุดของเขาครับว่าเป็น volume ที่เป็นแท่งเขียวหรือเปล่า เป็นแท่งเขียวที่มีลักษณะเพิ่มขึ้นหลายเท่า เรียบร้อยแล้ว เรามาติดตามกันต่อนะครับ ในส่วนของราคาปิดครับ ราคาปิดนะครับต้องมีการอะไรฮะ การทำ new high 3วันติดครับ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าราคาปิดหรือแท่ง body ด้านบนของเขาครับมีลักษณะที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ตัว volume ของเขาครับก็ต้องมีการลดลง3วันติดเช่นเดียวกัน ก็จะสังเกตเห็นนะครับ ราคามีขึ้น 3 วันติด volume ลดลง 3 วันติดเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นนะครับ เราตีแนวต้านนะครับ จากแท่งเทียนล่าสุดนะครับ ก็คือแท่งนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราหลังจากเราตีแนวต้านจากแท่งเทียนล่าสุดหรือแท่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราเอาราคาปิดของเขานะแท่งปัจจุบันนะครับ หรือแท่งถัดไปของเขาครับ ที่สามารถทะลุขึ้นได้ พี่ๆสามารถตีเป็นจุด เข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขที่พี่ดูบอกแล้วนะครับไม่ได้ยากใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่ๆเลยว่าพี่จะเข้าซื้อณจุดไหนนะครับอ่ะนั่นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมกันครับ จากตัวอย่างครับพี่ๆจะสังเกตเห็นก่อนนะครับ อย่างแรกเลยครับ พี่ๆต้องหาอะไรก่อนครับ Volume ซื้อใช่ไหมครับที่เพิ่มมากขึ้นหลายเท่านั่นเอง โดยลักษณะ Volume ซื้อที่เพิ่มมากขึ้นหลายเท่านะครับ เหมือนตัวอย่างในส่วนของตรงนี้ครับ ก็ดูจากแท่งสีเขียวนั่นเองนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดมีแท่งสีเขียวที่มีแท่งที่ยาวมาโดดกว่าแท่งอื่นนะครับ ตรงนี้เราสามารถตีเป็นเงื่อนไขแรกได้นั่นเองของผมเป็นเงื่อนไขนะแท่งนี้ใช่ไหมครับ หลังจากเราได้แท่งนี้มาเรียบร้อยครับ เราหาราคาปิดนะครับ ที่ทำ new high 3วันติด ราคาปิดนะครับ เราสังเกตที่ราคาปิดของเขานะครับ ราคาปิดหน้าแท่งนี้นะครับ ราคาปิดของเขาครับ จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ ว่าเขามีลักษณะที่สูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าจะเป็นแท่งแดงหรือแท่งเขียว เราดูแค่ส่วนในของราคาปิดก็พอนะครับ อย่างที่2นะครับ ก็คือตัว Volume ของเขาครับ Volume ของเขาต้องมีการลดลงนะครับ มา 3 วันติดเช่นเดียวกัน ที่ผมบอกครับ Volume ของเขาก็ต้องมีลักษณะที่เป็นการลดลงมา 3 วันติดนั่นเอง หลังจากที่ได้ราคาปิดทำ new high 3 วันติดเรียบร้อยแล้ว Volume ลดลงทำ3วันติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีแนวต้านนะครับ จากแท่งเทียนล่าสุดนะครับ หรือแท่งเทียนในส่วนของ 3 วันติดนั่นเอง ถ้าเกิดเราตีแนวต้านเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดราคาปิดของเขาณแท่งนี้ครับ สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ได้พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเอง ซึ่งจะสังเกตนะครับ หลังจากเข้าซื้อครับ ราคาเขาอาจจะไม่ได้วิ่งขึ้นทันทีนะครับ แต่หลังจากที่ราคาเขาสามารถไปต่อได้ครับ ก็มีโอกาสที่พี่ได้หุ้นวิ่งขึ้นแรงด้วยนั่นเองนะครับ แล้วมาสรุปเนื้อหานะครับกับ pattern หุ้นขึ้นต่อเนื่องนะครับ มี4เงื่อนไขนะครับ แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่ยากนั่นเองอ่ะเรามาดูกันครับ เงื่อนไขข้อแรกนะครับ Volume ของเขาครับต้องซื้อเพิ่มมากขึ้นหลายเท่านั่นเองที่ผมบอกครับ Volume ซื้อของเขาต้องมีการลักษณะที่เพิ่มมากขึ้นหลายเท่า เงื่อนไขที่2ครับ ราคาปิดของเขาต้องทำ new high 3วันติด เงื่อนไขที่3นะครับ Volume ลดลง 3 วันติดนั่นเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับ ตีแนวต้านนะครับ จากแท่งเทียนล่าสุดครับ ถ้าเกิดราคาปิดของเขาครับ สามารถทะลุขึ้นได้ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับในส่วนของล่าหุ้นซิ่งด้วยฟังก์ชัน Volume นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ